สวัสดีครับ วันนี้พบกับช่องตี้ติ๊กรถมือสองแล้วนะครับ เจอกันอีกครั้งนะครับก็จะมีรถ Civic สวยๆนะครับมาให้ชมกันนะครับ วันนี้จะเป็น Civic ท้ายข้าวโพดนะครับ ปี สองพัน นะครับ จดปี สองพันหนึ่ง แท้นะครับ ตัวนี้นะครับ สวยๆเลยนะครับ เกียร์ออโต้ นะครับ เดี๋ยวให้ชมกันเลย ตัวนี้จะออกสีบอลฟ้าๆหน่อยนะครับ ตัวนี้นะครับ นี่ครับ โดยรวมรถ ยังสวยอยู่นะครับ พร้อมใช้เลยนะครับผมรถ นี่นะครับ ไฟหน้าก็ยังใสๆอยู่นะครับ มีลิ้นหน้าแต่งให้เรียบร้อยนะครับผม นี่ครับ รถโดยรวมสีก็ยังสวยนะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ มีริ้วรอยตามสภาพรถมือสองนะครับ นิดหน่อยนะครับ ไม่น่าเยอะ ไม่น่าเกลียดนะครับ ถ่ายมุมกว้างๆให้ดูนะครับ นี่ครับ เราจัดทรงจัดสภาพใหม่นะครับ นี่นะครับ มีปีกนะครับ ตัวนี้สปอยเลอร์หลังนะครับ สปอยเลอร์แต่งให้นะครับผมตัวนี้ นี่นะครับรถ ตัวนี้นะครับ รถ คุณลุงนะครับ ผู้สูงอายุใช้นะครับ แต่เราเอามาจัดสภาพใหม่นะครับ มาเดิมๆนะครับ รถเป็นเดิมๆนะครับ อันนี้เรามาทำให้ใหม่นะครับ ตัวนี้ครับก็จะเป็นเสาอากาศนะครับ ออโต้นะครับ ผมเปิดปิดได้นะครับ ตัวนี้เป็นตัวนอกนะครับ แต่ง สวยๆเลยนะครับ นี่นะครับ แผงประตูเดิมๆนะครับ ยังสวยๆอยู่เลยนะครับ ผมตัวนี้ นะครับ ตัวนี้เป็นเบาะผ้า อ่า เบาะหนังนะครับ ตัวนี้นะครับ เบาะหนังสวยเลยนะครับ นี่ครับ รถวิ่งอยู่ สองแสนห้า นะครับ สองแสนหก นะครับ ถือว่าไม่เยอะนะครับ ไม่ถือว่าน้อยนะครับ เป็นเกียร์ออโต้นะครับ ผมตัวนี้นะครับ คอนโซลสวยๆเลยนะครับ ผมไม่มีแตกไม่มีหักนะครับ เท้าแขนอยู่ครบนะครับ ตัวนี้นะครับ เบาะก็ยังสวยๆอยู่ครับ มีริ้วรอยนิดหน่อยนะครับ ตามสภาพการใช้งานของรถมือสองนะครับ ตัวนี้วิทยุเล่นได้ปกตินะครับ เอ็ม พี สาม ยู เอส บี นะครับ เกียร์ออโต้นะครับ ตรงรุ่นนะครับ นี่นะแผงประตูยังสวยๆอยู่เลยนะครับผม นี่ครับ ครับด้านหลังนะครับเป็น แผงประตูสวยๆอยู่เลยนะครับ ผมตัวนี้นะครับ นี่ครับ เบาะยังแน่นๆฟูๆเลยครับ ใหม่ๆเลยนะครับ เบาะหลังนะครับ เป็นเป็นหนังแท้นะครับ ผมตัวนี้นะครับ แผงประตูก็ยังสวยนะครับ เบาะก็สวยนะครับ ผมตัวนี้นะครับ แผงประตูและบนแผ่นเพดานก็ยังสวยอยู่นะครับ ถือว่ายังสวยอยู่นะครับ รถใช้งานก็ไม่เยอะนะครับ ตัวนี้นะครับ ห้องเครื่องสวยๆเลยนะครับ ช่วงหน้านะครับ ห้องเครื่องนะครับ เครื่องเดิมๆแห้งๆเลยนะครับ ผมสวยๆเลยนะครับ ผมตัวนี้นะครับ เนียนๆเลยนะครับ ผมตัวนี้นะ ไม่มีเยิ้มนะครับ ตัวนี้นะ เครื่องแห้งๆเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ เครื่องนิ่มมากนะครับ สตาร์ทนะครับ นุ่มมากเลยนะครับ ตัวนี้ครับ ดูนะครับ โอเคครับ นี่นะครับ ฝั่งนี้ก็ยังสวยๆอยู่นะครับ พอดีต้องขออภัยท่านผู้ชมนะครับ พอดีรถจะติดข้างหน่อยนะครับ พอดีรถค่อนข้างจะเยอะนะครับ ที่จอดรถยังไม่เยอะนะครับ หลังคาก็ยังสวยๆอยู่นะครับ เงาๆอยู่นะครับ
ครูดาวเขาเคยอยู่อนุบาลเลยอ่ะ
ครับ สวัสดีครับ พบกับช่องตี้ติ๊กนะครับ วันนี้เราจะมีนะครับรถ Civic อี เค นะครับ ท้ายข้าวโพดนะครับ ตัวนี้ท้ายข้าวโพดแท้นะครับ เข้ามาหนึ่งคันนะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นรถเกียร์ออโต้นะครับ ผม ตัวนี้นะครับ อ่า ปีนะครับ สองพัน นะครับ แต่เราจด สองพันหนึ่ง นะครับ ตัวนี้นะครับผม อ่า เอกสารครบพร้อมโอนนะครับ ภาษี หกหก นะครับ เครื่องเดิมนะครับ ไม่เคยติดแก๊สนะครับ ภายในเบาะหนังสวยนะครับ ผม ภายนอกสีก็ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ยังสวยยังเงาอยู่นะครับ จะมีริ้วรอยตามสภาพรถมือสองนิดหน่อยนะครับผม อ่า แต่ถ้าเกิดใครไม่ชอบสีหรือว่าอยากให้เราเปลี่ยนสีเรายินดีนะครับ อ่า ค่าทำสีก็เดี๋ยวมาคุยกันเราทำให้ได้ทุกสีนะครับผม โอเคครับ รถคันนี้นะครับ เครื่องเกียร์ดีนะครับ เข้าชิดไม่มีรอนะครับ ร้อนเลยไม่ต้องรอเลยครับ เข้าได้เลยนะครับผม ตัวนี้นะครับ เครื่องเดินนิ่มนะครับ เอกสาร อ่า อัตราเร่งดีนะครับ เดินทางไกลได้สบายเลยนะครับผม ตัวนี้นะครับ เป็นรถบ้านรถคุณลุงนะครับ พอดีเราเอามาจัดทรงใหม่นะครับ จากเดิมๆมันเป็นรถเดิมมาเลยนะครับ จากโรงงานนะครับ สีเดิมเลยครับตัวนี้นะ อ่า ใครที่สนใจนะครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด สาม สาม สี่ เก้า สอง นะครับผม ราคานะครับ เราเปิดไปแค่ หกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับผม ราคานี้ให้ไวนะครับ ใครที่สนใจอย่าลืมนะครับ ดูรถที่สมุทรปราการนะ เรามีบริการจัดส่งนะครับ ทั่วประเทศนะครับผม ราคานี้เราขายแค่ หกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ ตัวนี้นะครับผม ใครรีบนะครับ ให้รีบเลยนะครับ เอาไปใช้นะครับ คันนี้คุ้มแน่ๆนะครับผม รับประกันเลยครับ ขับดีนะครับ อัตราเร่งดีมากนะครับ โอเคครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ คันนี้ยังไม่มีเจ้าของนะครับ สนใจ ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด สาม สาม สี่ เก้า สอง ครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ